สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง IRDA Studio แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชมมัสยิด ชมเราจะมาพาทัวร์มัสยิด
มัสยิดอยู่ที่ไหน
มัสยิดอยู่ที่ หลวงแบนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่เราก็เข้าสวนมัสยิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อต่อต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะจะพาไปดูด้านในนะคะ ข้างในนะคะเขาติดแอร์ด้วยค่ะ ประชายิตเรานี่ยังไม่มีเลยค่ะ
ก่อนเข้าต้องทำไงก่อน
อัสสลามุอะลัยกุม
ถอดอะไรก่อนเข้า
ถอดรองเท้าด้วยค่ะ นี่นะคะแอร์ค่ะ เขาติดแอร์เลยนะคะ นี่เขาติดแอร์แล้วค่ะ ตอนไหนวันศุกร์นะคะเขาจะปิดตรงนี้ด้วยค่ะ นี่นะคะข้างใน นี่นะคะข้างในสวยมากเลยนะคะ
มัสยิดคืออะไร
มัสยิดคือ
ของศาสนาอะไร
ศาสนาของอะของ
ติ
ของศาสนาของศาสนาของอิสลามนะคะ
อิสลามต้องทำอะไรบ้างวันหนึ่ง
อิสลามต้องอ่านละหมาดค่ะ ต้องอ่านละหมาดห้าเวลานะคะ แล้วก็ แล้วก็ต้องมาอ่านละหมาดทุกวันวันทุกวันวันศุกร์ตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ ที่บ้านเรานะคะ ติดแอร์แค่หนึ่งอันเลยค่ะ อันนี้คือรอบๆของมัสยิดนะคะ หมุนให้ดู มีรอบๆของมัสยิดกว้างมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันเดี๋ยวน้องๆจะสงสัยว่าใครถ่ายให้รู้ไหมคะ พี่ของหนูค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เขาจะมี เขาจะเอาไว้อ่านละหมาดของศาสนาอิสลามนะคะ แล้วก็มันเป็นที่ถ้า แล้วถ้าเราจะไป ถ้าเราจะไปฝังศพนะคะ เราต้องมาที่มัสยิดก่อนค่ะ มาอ่าน มาอ่านละหมาดให้คนตายมาอะไรกันคะ แล้วหนึ่งต้องไปกูโบค่ะ
กูโบคืออะไร
กูโบคือสุสานนะคะ
สุสานของอะไร
สุสานของอิสลามนะคะ แล้วก็ แล้วก็ โรงเรียนของอิสลามก็คือโรงเรียนสอนภาษาค่ะ โรงเรียนสอนภาษาแขกค่ะ ก็คือตรงนี้ จะเดินเร็วนิดนึงนะคะ นี่ก็คือโรงเรียนสอนภาษา ที่บ้านเราก็มีนะคะ แต่ไม่มีหลายประตูอย่างนี้ มีห้อง
บ้านเรากำลังก่อสร้าง
บ้านเรากำลังก่อสร้างโรงเรียนค่ะ ตอน เรามานั่งเล่าดีค่ะ เพราะว่า บ้านเรากำลังก่อสร้างค่ะ บ้านเรากำลังก่อสร้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใช้อะไรเรียนรู้ไหมคะ ใช้ที่อ่านละหมาดของผู้ชายเรียนค่ะ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างอาคารเรียนของเราค่ะ แล้วก็ ศาสนาอิสลามต้องทำอะไรมั่งรู้ไหมคะ ต้อง ข้อหนึ่งก็คืออ่านละหมาดทุกวันศุกร์ อ่านละหมาดห้าเวลา แล้วก็ข้อสองก็คือ ใส่ผ้าคลุมหัวก่อนไปมัสยิด ข้อสามก็คือ ตอนห้าต้องอ่านละหมาดทุกวันนะคะ ถ้าใครไม่อ่านละหมาดนี่นะคะ ตายไปนี่นะคะ ตกนรกเลยค่ะ ข้อสี่ก็คือ ฮัมมัดนะคะ
ทำฮัจญ์
ทำฮัจญ์นะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าก็คืออะไรอะ <laughs> จำไม่ได้ละ เคยเรียนอยู่นะคะ ตอนนี้คิดไม่ออกแล้วค่ะ ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ love love นะคะ